อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อีกร้านหนึ่งที่อยากพามารับประทาน นี่คือ Moken บรรยากาศเขาเอาธรรมชาติมาสร้างเหมือนชนเผ่ามอร์แกนนั่นเอง เมนูแรกที่ต้องกิน เขาใช้วัตถุดิบพื้นถิ่น เช่น ปลาสลิดจากบางบ่อ เป็นเมนูต้มข่าปลาสลิดและไข่เจียวกุ้งเคย เพราะสนับสนุนชาวประมง หอยจอบผัดฉ่าหอยจอบจากแสมสารจังหวัดชลบุรี เป็นแหล่งที่รวบรวมหอยจอบที่อร่อยแน่นที่สุดตามมาด้วยผัดชาวเกาะ ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ท่านจะ take away หรือ Delivery ก็ได้ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะนี่เรามาอยู่กันริมทะเลเลยอยู่บางปูจังหวัดสมุทรปราการร้านนี้ชื่อว่า Moken เรามาคุยกับประธานกรรมการบริษัทด้วยกันค่ะคุณเพชรวัฒนวิสารกุลคุณเพชรจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Moken ของเรา บรรยากาศเป็นอย่างไรธีมร้านเป็นยังไงอาหารเราเป็นยังไงจ๊ะ
บรรยากาศของเรานะคะจะอยู่ในอ่าวไทยนะคะ เป็นพื้นที่เปิดโล่งโปร่งสบาย อาหารของเรานะคะ ก็จะเน้นเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วก็เป็นอาหารทะเลสดที่มาจากทั่วประเทศค่ะ
ตกจากทะเลตรงนี้หรือไปเอาจากที่ไกลที่สุดเพราะดีที่สุดแต่เมนูแรกนี่ต้องไปก่อนเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ต้มข่าปลาสลิดนะคะ เราก็จะใช้ปลาสลิดจากบางบ่อที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะไปทอดให้กรอบ
ค่ะ
แล้วก็มาทำต้มข่าข้นหวานมันนะคะมีรสชาติเปรี้ยวเล็กๆ
ค่ะ
จากใบมะขาม
พอปลาสลิดทอดกรอบลงไปในต้มข่าเจอกับใบมะขามอ่อนๆโอ้โหรสชาติแบบกลมกล่อมจริงๆเมนูนี้ต้องกินเลยไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
หอยจอบผัดฉ่าค่ะ ใช้หอยจอบเป็นๆนะคะ จากจังหวัดชลบุรีช่องแสมสารนะคะ ผัดเข้ากับเครื่องเทศของคนไทยเราเองนะคะ หอมแล้วก็มีความหวานของเนื้อหอยจอบค่ะ
ต่อจากหอยจอบเมนูนี้
ไข่เจียวกุ้งเคย เราใช้กุ้งเคยที่เรานำไปทำกะปิอะค่ะ ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวเนี่ยมาทำไข่เจียวเพื่อให้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วก็มีรสชาติเค็มนิด
ตัวเคยที่เราทำน้ำพริกกะปิอะมาอยู่ในนี้โอ้โหมันเลิศกว่าไข่เจียวกุ้งสับเยอะเลย
ๆค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปต่อกันเมนูนี้สิจ๊ะ
ผัดชาวเกาะค่ะ เราใช้รวมมิตรทะเลก็จะมีกุ้งนะคะ
ค่ะ
หอยเชลล์จากนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ปลาหมึกสดๆ
ค่ะ
เอาไปคลุกแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็เอาไปผัดกับน้ำซอสสูตรพิเศษของเรา
ค่ะ
โรยด้วยใบกะเพราทอดกรอบ
ผัดชาวเกาะแค่นึกตามก็หิวแล้วนะคะ
Moken นะคะ มีบริการ Delivery นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ สามารถสั่งได้จาก Robinhood Grab Line Man ได้ค่ะ
วันนี้หรีดก็ต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับเมนูพื้นบ้านบวกกับไปหาที่ดีที่สุดทั่วโลกมาไว้กันที่ Moken บางปู 126/2 หรีดขอการันตีให้เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Moken ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซอยเทศบาลบางปู 126/2 ตรงเข้าไปสุดซอย ร้านอยู่ติดริมทะเล โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทางร้าน Moken ของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะเพชรจ๋า
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ รับส่วนลดอาหารนะคะ 10%เมื่อรับประทานที่ร้านหรือ Take away กลับบ้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เหมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ